สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดค่าตัวพิ้งกี้ สูงลิ่ว ปังกว่านางเอกเบอร์ต้นๆ เปิดค่าตัวพิ้งกี้ สูงลิ่ว จากกรณีที่ศาลอาญาไม่อนุญาตให้ประกันตัว พิ้งกี้ สาวิกาชัยเดช ดารานักแสดงชื่อดัง และนางสาวสริญญาชัยเดชมารดา หลังตกเป็นจำเลยที่ สอง และ สาม ในคดีแชร์ ฟอเร็กซ์ สาม ดี ที่พนักงานอัยการสำนักอัยการคดีพิเศษ สี่ ยื่นฟ้องนายกิติเชษฐ์ชัยเดช หรือชื่อเดิมสรายุทธชัยเดช พี่ชายดาราสาว กับพวกรวม สิบเก้า คน ในความผิดฐานโดยทุจริต ก่อนหน้านี้พิ้งกี้เคยไปสร้างชื่อเสียงโกอินเตอร์เล่นภาพยนตร์ในฐานะนักแสดงชาวไทยมาแล้ว พิ้งกี้เปิดเผยว่าพร้อมกับไปร่วมงานแสดงที่อินเดียอีกครั้ง และมีข่าวแว่วมาว่าค่าตัวคราวนี้อาจสูงถึง ห้าสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว เมื่อถามถึงเรื่องค่าตัวกว่า ห้าสิบ ล้าน พิ้งกี้ตอบว่าจริงๆ เรื่องค่าตัวไม่ได้เยอะขนาดนั้น และตอบไม่ได้เพราะติดปัญหาเรื่องสัญญาที่นั่น แต่ทุกอย่างก็สมน้ำสมเนื้อ ตนเองไปครั้งนี้เกือบ สอง เดือน และต้องบินไปถ่ายทำที่อเมริกาด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ